จับภาพคู่ได้พอดีเลยไกลๆอย่างนี้
ต้องแบบว่าช่วยกันจับมือกันแล้วปีนขึ้นไป
ให้อิ๋วอะ โน้มตัวมาทางต๋องแล้วถีบอะ ถีบต๋อง <laughs> เป็นแรงถีบส่ง
อันนี้จิ้มรูตูดด้วย
แดดร้อน
นี่
ทางขวามือเป็นจิ้งจกตลาดไทย
เนี่ย เล็กมันคันอีกแล้วก็
นี่
ฟิวฟิวฟิว
ร้อนหัวมั้ง
เพื่อนร้อน
อืม
หมวกดำด้วยนะดูแสง
หนองมังเมฟ
เฮ้ยอย่าไปพูดให้มันเสีย
โหนี่ตัวด
เสียสมาธิ
เออเดี๋ยวแม่งขำทีหลุดเลย
ฮึบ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 
เย้ลองทำได้
เอาแล้วครับ
เมฟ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอะไรก็ดูง่ายไปหมดวะ
ไอ้สัตว์เย้
เฮ้ยถึงเอเลี่ยนแล้วเว้ย
เย็ดคำนะ เย็ดแม่งคำได้ เย็ด
ต้องถึงตรงเอเลี่ยน
เย็ดไอ้ต๋องตี
กว่าถึงอ่ะกว่าถึง
ไอ้ต๋องตีระฆังได้นะไอ้ตาข้างบนเริ่มยากนะมันต้องโยก
เก่งอ่ะ
ห่างไงมันห่างไง
ต้องโยก
ปีนไล่ไป
มันเอ็นนิดนึงด้วยเหรอข้างบนอะ โน้มเข้ามาอย่างเงี้ย
เออมันโน้มเข้ามานิดนึง
จับก้อนใหญ่โอ๊ยไม่ถึงแขนไม่ถึง โอ้
ต่องเมฟสัตว์อะ
ทำไมพี่ต่องทำดูน่าง่ายจังอะ
เย็ด ไอ้ต๋อง
แสดงว่าแรงนิ้วไอ้ต่องดีแน่เลยว่ะใช้
แต่งต่องแม่งใช้นิ้วเก่ง
เออมันใช้นิ้วบ่อยเหี้ย
นักเลงคีย์บอร์ดนี่หว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาแล้วเริ่มหมดมุก
หมดแรงหมดแรง
อ่ะ
ที่ไว้ขามันเริ่มไม่มีแล้วไง
เหยียบไปตรงน้ำเงิน น้ำเงิน
เอา
น้ำเงินสีน้ำเงิน
ของคนผู้ชายเอาตรงไหนต่อครับเอา
สีน้ำเงิน เอ้ยอย่ายอมแพ้
ว่าถ้าไอ้ต่องมันปีนไปทางซ้ายจะง่ายกว่านะหินมันเยอะกว่า
อืมไม่รู้ว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เมฟกูจะตีระฆังถึงไหม
ขาขวาเหยียบเขียวได้นะเนี่ย
ขวา
ไม่ถึงอีกก้อนเดียว
อีกก้อนเดียวได้
เย้
เย็ดเย็ด
เฮ้ยดัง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 เป๊ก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 
ดัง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 
ไม่อยากจะไม่เป๊กอากาศสักดาเออ
มันต้องสะใจหน่อยดิ
เย้
เอ้ยแว่นตก แบบแก๊งสามช่า
นี่สมแล้ว
เมื่อกี้ผ่านมาตั้งนานไม่มีใครได้ตีระฆังเลยเว้ย
สมแล้วที่เป้าตุงขนาดนี้ <laughs> ไปถึงสบายเลย
อ๋อเพราะตรงก็มีแรงดีอย่างนี้นี่เองนี่
เอ อมันเอาเป้าเกี่ยวหินได้
เป้าเขียวอ๋อจริงพอมือหลุดออกเป้าเขียว
เออมันเป้าเกี่ยวไว้ไง เนี่ยผู้หญิงจะลำบากเพราะไม่มี
นี่เอ้ย
ก็อยู่มันเก่งเว้ย
เอ้ยอยู่จะข้ามได้แล้วมึงเงี้ย
อ๋อหมดแรงก่อน
โอเค
มันเอาเป้าเมืองมันเจาะรูไปเรื่อยๆนี่หว่า
ถึงว่าผนังยุ
ไอ้ต๋อง
เยสซุปเปอร์ต๋
เป็นรู
ไอ้ต๋อง
องมา
มึงเอาเป้าเจาะรูไว้เหรอตามไม้อะ
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ครับรู้สึกไงบ้างครับ
ปวดแขนซ้าย ไม่ค่อยใช้แรง ส่วน